จอมศรีโคกองวิทยาสถานศึกษา
ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินผลดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน
ร่วมพัฒนาการศึกษาวิชาการ
โรงเรียน จอมศรีโคกก่องวิทยา ด้วยความยินดียิ่ง
วิชาชีวิตวิชาคนผลของงาน ด้วยมุ่งมั่นในรักและสามัคค
การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่
ี การเรียนดีกีฬาเด่น
ด้าน
เน้นวินัย
หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง
สอนสั่งให้ เลิศล้ำตามวิถี
สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม
สุขภาพดีมีคุณธรรมมันประชาธิปไตย
สาม มีงานทำมีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองที่ดี
ไปศึกษาพัฒนาตลอดชีวิ
พระบรมราโชบายด้านการศึกษา
ต
ในหลวงรัชกาลที่สิบ
น้ำเงินแสดโบกพริ้วปลิวสวัย ศูนย์รวมใจใครใครต่างไทยทาง อยู่ที่ไหนไกล
โรงเรียนจอมศรีโคกก่องวิทยา
ไกลในทุกอย่าง
ตั้งอยู่ที่บ้านจอมศรีโคกก่อง
หากเอ่ยนามจอมศรีโคกก่องวิทยา
ตำบลเมืองพาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เปิดการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนผู้บริหารและครูบุคลากรทางการศึกษา จำนวน แปด คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่สิบสี่ คน บริหารงานโดย นายสมเสียงนันทกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนจอมศรีโคกก่องวิทยา จากวิสัยทัศน์ของโรงเรียนจอมศรีโคกก่องวิทยา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนจอมศรีโคกก่องวิทยา จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางการศึกษา มีคุณธรรมตามลักษณะอันพึงประสงค์ บนพื้นฐานความเป็นไทยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีความปลอดภัยในโรงเรียน และให้โอกาสในการเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วม สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการจัดทำแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การคุ้มครองนักเรียน โรงเรียนมีการจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการสถานศึกษาปลอดภัย เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน มีระบบฐานข้อมูลศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครอง ด้วยระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center โรงเรียนมีการประชุมผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหา และวิเคราะห์ผลการดำเนินงานเพื่อร่วมกันวางแผนในการดำเนินงาน ภายใต้การบริหารแบบโรงเรียนของชุมชน ชุมชนของโรงเรียน และเพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี มีศีลธรรม จริยธรรม เป็นคนเก่งของสังคมและประเทศชาติ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จากประสบการณ์ในการบริหารโรงเรียนทำให้ได้รูปแบบการบริหารโรงเรียนที่สอดคล้องกับการพัฒนาคุณภาพของโรงเรียน ทำให้การบริหารจัดการศึกษาบรรลุตามเป้าหมาย จากนโยบายบริหารและความร่วมมือจากชุมชน ผู้ปกครองเพื่อทำระบบสารสนเทศของโรงเรียน เช่น ข้อมูลนักเรียนรายบุคคลในระบบ ดี เอ็ม ซี การคัดกรองเด็กพิเศษ การคัดกรองพฤติกรรม เอส ดี คิว ด้านความฉลาดทางอารมณ์ อี คิว กิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิต และคุ้มครองนักเรียน เช่น กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อคัดกรองเข้าในระบบ ปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ซี ซี ที โรงเรียนจอมศรีโคกก่องวิทยา นำโดยผู้อำนวยการโรงเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน จะยึดมั่นในอุดมการณ์ความเป็นครู พร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเทเสียสละ และมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข สู่ความเป็นเลิศทางการศึกษา มีคุณธรรมตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ บนพื้นฐานความเป็นไทย เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป